สวัสดีครับ เพื่อนๆน้าๆทุกท่าน ไม่ได้ยิงปลาครับช่วงนี้ ติดธุระหลายอย่าง ถึงฤดูการล่าหนูแล้วครับ ช่วงนี้ก็จะเป็นสั่นตอกเนาะครับ สั่นตอก อันนี้ผมติดเลเซอร์นะครับ <laughs> เลเซอร์ราคาถูกครับ ไม่เกินสองร้อยมั้งครับ ซื้อลองมาใส่ผายิงหนูเนาะ นาๆหลายท่านอาจจะติดกันหลายคนอยู่ครับ ไม่รู้ว่าใช้ดีไหมครับ แต่ก็ไป test มาได้ตัวอยู่นะครับ ยิงแม่นดีครับ เพราะว่าปรับซ้ายขวาสูงต่ำได้ครับ เลเซอร์ตัวนี้ ผมตั้งไว้แล้วนะครับ เซตตั้งไว้คร่าวๆ ก็ไป test มาแล้วครับ ได้หนูอยู่นะครับ วิธีตั้งผมก็ไม่ยากครับ เอาตรงร่องรางนะครับ เป็นเส้นนะครับ เห็นไหมครับ เป็นเส้นนี่ครับ เป็นเส้น เส้นตรงนะครับ เอาร่องรางทาบจี้ตรงเส้นตรง ก็เลเซอร์เราตรงเส้นตรงก็คือ ตั้งซ้ายขวาได้ครับ แล้วก็สูงต่ำผมจะเอาจุดแดงขึ้นไปจากปลายรางประมาณหนึ่ง หนึ่งนิ้วมือนะครับ หนึ่งข้อมือครับ ไม่ใช่นิ้วมือ หนึ่งข้อมือ มันจะพอดีเลยนะครับ ระยะสั่นตอก สองเมตร สองเมตรกว่าๆ ไม่เกินสามเมตร นี่คือจี้จุดเลยนะครับ นี่ครับ จี้ตัวหนูได้เลยครับ ตั้งไว้เป๊ะเลยครับ เผื่อนานาท่านไหนอยากซื้อมาติดนะครับ ยิงง่ายครับ ผมลองยิงดู ก็แล้วแต่คนถนัดเนาะ ส่วนผมว่าง่ายดีนะ ถ้ามันใกล้เกินไปเราก็เห็นหนูมาใกล้เกินไปอย่างนี้ครับ แล้วก็เผื่อลงมาข้างล่างหน่อย ถ้าเห็นไกลเราก็เผื่อขึ้นด้านบนนิดนึง แต่ถ้าระยะสองเมตร สองเมตรกว่าๆนี่ สองเมตร สองเมตรกว่าๆเราจี้ตัวเลยเลยครับ จี้จุดได้เลย เดี๋ยวผมลองไปลอง test ฝาขวดน้ำดูเนาะ ครับ ไปลอง test ดูครับ มาครับนะนะ จะลอง test ฝา ฝาขวดน้ำนะครับ ครับ จะยิงระยะสั่นตอกเนาะ คงไม่เกินสองเมตรหรอกมั้งครับ สั่นตอก ครับ ประมาณนี้ครับ สองเมตร ประมาณสองเมตรครับ test ดู ถ้าไกลกว่านั้นเราก็ต้องใช้ฝีมือหน่อยครับ ถ้าไกลกว่านั้น ผมจะ test สองเมตรนะครับ อีกครั้งเดียวนะครับ ว่าจะโดนไหม อ่ะ กดเปิดเลเซอร์ นี่ครับ ผมจะจี้ จี้ฝาขวดเลยนะครับนะนะ ลองดูครับ ครับ จี้ฝาขวดเลยนะครับ ปั๊บนะครับ เต็มกลางฝาเลยครับ เห็นไหมครับนะนะ ตรงกลางเป๊ะเลยครับ คือระยะสองเมตร ถ้าใกล้กว่านั้นก็ จี้จุดก็โดนครับ ถ้าใกล้กว่านี้ก็โดน ไกลกว่านี้หน่อยก็น่าจะโดนครับ แต่ถ้าไกลเลยจริงๆ ก็ เผื่อขึ้นบนนิดนึงครับ หรือเราสั่นตอกเนาะครับนานะเผื่อหนูมันมาใกล้ๆอย่างนี้ครับ เราก็เผื่อ ลงข้างล่างนิดนึงก็ได้ครับ สมมติหนูเป็นปลาเนาะ อย่างนี้เผื่อมันใกล้จริงๆนะครับกลัวมันคาบเนาะเราก็เผื่อลงนิดนึงแบบนี้ครับ ยังไงก็โดนครับ แต่ผมว่าจี้จุดเลยก็น่าจะโดนครับ เพราะว่าถ้าตั้งไว้ดีนะครับ นี่ครับ ผมว่ายิงง่ายดีครับ ขอแค่มือเรานิ่งครับ ยังไงก็โดนครับนานะ มาแบ่งปันความรู้กันเนาะเผื่อพี่ๆน้าๆท่านไหนอยากเอามาลองใช้ติดดูครับผม ราคาเบาๆครับเลเซอร์ ลองไปหาสั่งกันมาติดดูได้ครับนานะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับนานะ เพื่อเป็นประโยชน์กับนานะมือใหม่ทุกท่านนะครับผม สวัสดีครับ